สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome back to my channel ช่องทางการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากข่าวโดย KruDont นะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Cool English by KruDont กดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับครูด้วยนะครับ ครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องและคล่องแคล่วก่อน แล้วจำความหมายของคำศัพท์แต่ละคำ หลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความและทำความเข้าใจความหมายของบทความนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่า คำแรกนะครับออกเสียงว่า almost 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 ออกเสียงตัว s ตามด้วยตัว t นะครับ คำที่สอง approve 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 ตัว v ออกให้ถูกต้องนะครับ เป็นตัววอแหวนผสมฟอฟันนะครับ และคำที่ 3 ครับ as well as as well as as well as คำที่ 4 boost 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 คำนี้ก็เช่นกันนะครับ ออกเสียงตัว s ตามด้วยตัว t นะครับ คำที่ 5 นะครับ จะไปเน้นพยางค์ที่ 2 นะครับ พยางค์สุดท้ายออกเสียงว่า canal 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 คำที่ 6 conservation เน้นหนักคำว่า v นะครับ conservation conservation คำที่ 7 เน้นพยางค์ที่ 2 นะครับ continue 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 คำที่ 8 ecotourism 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 คำที่ 9 เน้นหนักคำว่าค่ะนะครับ ออกเสียงว่า economy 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 คำที่ 10 flag carrier flag carrier flag carrier คำที่ 11 government agency government agency government agency คำที่ 12 เน้นที่คำว่านี่นะครับ ออกเสียงว่า initiative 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 คำที่ 13 invite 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 ออกเสียงตัว v ให้ถูกต้องนะครับ และ 14 ครับ ออกเสียงว่า involve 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 คำที่ 15 learning center learning center learning center คำที่ 16 mangrove forest mangrove forest mangrove forest คำที่ 17 mayor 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 คำที่ 18 nature trail nature trail nature trail คำที่ 19 participate นั้นนะคำว่า tis นะครับ participate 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 คำที่ 20 plant มีตัว l ด้วยนะครับ plant plant แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว t นะครับ plant คำที่ 21 preserve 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 คำที่ 22 private business private business ไม่ออกว่า business นะครับ แต่เป็นแค่สองพยางค์ออกเสียงว่า business นะครับ private business คำที่ 23 เน้นหนักคำว่า a นะครับ ออกเสียงว่า recreation นะครับ recreation recreation คำที่ 24 reserve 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 คำที่ 25 restoration นั่นนะคำว่า re นะครับ restoration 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 และคำสุดท้ายครับออกเสียงว่า ticket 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 หลังจากนี้มาฟังเนื้อหาของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ One mayor in Phuket is planning a new ecotourism project involving mangrove forest. Rasada mayor plans to make mangrove forests in the Tha Jeen Canal and Bang Chi Lao area part of a protected nature reserve. The initiative is officially named the Rasada Green in the City Project. Phuket's Department of Marine and Coastal Services will also build a recreation and learning center as well as nature trails. The project is not only meant to help preserve mangrove forest, but also to boost the area's economy by inviting locals to participate in protecting the forest. นายกเทศมนตรีคนหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตกำลังวางแผนโครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศใหม่ที่เกี่ยวข้องกับป่าชายเลน นายกเทศมนตรีรัศดามีแผนที่จะสร้างป่าชายเลนในคลองท่าจีน และพื้นที่บางชีเล่า ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่ได้รับการคุ้มครอง แผนการริเริ่มใหม่นี้ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าโครงการรัศดาสีเขียวในใจกลางเมือง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของภูเก็ตจะสร้างศูนย์นันทนาการและการเรียนรู้ รวมไปถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โครงการนี้ไม่ได้มีเฉพาะวัตถุประสงค์เพื่อช่วยรักษาป่าชายเลนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจของพื้นที่ โดยการเชิญคนในท้องถิ่นให้มีส่วนร่วมในการปกป้องป่า The DMCR and other groups approved the project in a meeting this week. The other groups supporting the project are the Phuket Mangrove Forest Resource Management Center and Phuket Rajabhat University. The mayor invited all government agencies and local private businesses to support the project for the continuing conservation and restoration of natural areas. กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและกลุ่มอื่นๆ อนุมัติโครงการในที่ประชุมเมื่อสัปดาห์นี้ กลุ่มอื่นๆ ที่สนับสนุนโครงการได้แก่ ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนภูเก็ต และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายกเทศมนตรีได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่สนับสนุนโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง Earlier this week, almost 1,000 mangrove trees were planted in another area of Thailand. Hong Kong's flag carrier Cathay Pacific has planted 999 mangrove trees in the Klong Klon mangrove forest in Samut Songkhram, Central Thailand as part of its One Thicket, One Tree initiative. เมื่อต้นสัปดาห์นี้มีการปลูกต้นโกงกางเกือบ 1,000 ต้นในอีกพื้นที่หนึ่งของประเทศไทย สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกของฮ่องกงได้ปลูกต้นโกงกาง 999 ต้นในป่าชายเลนคลองโคน จังหวัดสมุทรสงคราม ภาคกลางของประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตั๋วหนึ่งใบต้นไม้หนึ่งต้น